ขอเสียงปรบมือกับคาวบอยชาติชัยด้วยค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะคาวบอยของเราใช้แส้ในการต้อนกระบือไปแล้วเดี๋ยวเราจะมารับชมอีกหนึ่งการแสดงเป็นการสะบัดแส้ที่มีขนาดเล็กลงกว่าเดิมเรียกว่า soft whip เพื่อทดสอบความแม่นยำของการสะบัดแส้ตัดดอกไม้ช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคาวบอยเกียรติศักดิ์ค่ะ มาพร้อมกับแส้คู่ใจนะคะแส้เล็กแบบนี้มาฟังเสียงกันบ้างว่าจะดังสู้เมื่อสักครู่นี้ได้หรือไม่ เสียงดังไม่แพ้กันนะคะวันนี้นะคะคาวบอยชาติชัยของเราค่ะจะเป็นอาสาสมัครในการถือดอกไม้และให้คาวบอยเกียรติศักดิ์นะคะสะบัดแส้ลงไปเดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะว่าดอกไม้จะตกลงพื้นหรือเปล่าในช่วงนี้ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ ไม่พลาดค่ะสำหรับดอกแรกหลายท่านรับชมไม่ทันดอกที่สองเชิญค่ะ ไม่พลาดเช่นเดียวกันนะคะและในช่วงนี้คาวบอยชัดชัยค่ะไม่อยากจะถือเองแล้วอยากจะขออาสาสมัครมากกว่าท่านใดใจกล้าขอสองท่านสิคะในวันนี้มาร่วมสนุกกับคาวบอยฟาร์มโชคชัยกันหน่อยท่านใดสนใจยกมือค่ะเด็กๆนะคะส่วนสูงเกิน140 เซนติเมตรขึ้นไปก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะท่านใดสนใจเชิญเลยมาแล้วสำหรับท่านแรกด้านในเลยค่ะขออีกหนึ่งท่านค่ะตอนนี้ขออีกหนึ่งท่านนะคะ มีท่านใดไหมคะมาแล้วนะคะเชิญค่ะตอนนี้เดี๋ยวเชิญท่านแรกกันก่อนเลยแล้วกัน นะคะท่านที่สองเดี๋ยวรอด้านนี้สักครู่นะคะ ในช่วงนี้อาสาสมัครพร้อมไหมคะ น่าจะพร้อมนะคะคาวบอยพร้อมแล้วนะคะเชิญค่ะ ไม่พลาดค่ะง่ายดายมากๆเลยขอบคุณนะคะสำหรับอาสาสมัครเชิญเลยท่านต่อไปนะคะ อะไรคะ ทำไมคะ อ๋อเมื่อสักครู่นี้ดูธรรมดาเกินไปใช้มือนะคะ ตอนนี้ให้ใช้ปากค่ะพิเศษขึ้นมาเลยทันทีนะคะโอ้โห เอาจริงเหรอคะเนี่ย เดี๋ยวก่อนถามคาวบอยเกียรติศักดิ์หรือยังว่าเขาเคยทำไหม ไม่เคยทำแบบนี้เหรอคะเอ๊ะแล้วคุณเคยทำแบบไหนแบบนี้จะทำได้หรือเปล่า อ๋อเปลี่ยนวิธีดีกว่านะคะ ดูมันอันตรายเกินไปนะคะใช้ปากแบบนี้ เอ๊ะยังไงคะดอกไม้ขาดจับเฉยๆก็ขาดเลยเหรอคะแล้วทำยังไงคะทีนี้ ก็ต้องใช้แค่นี้นะคะ โอ้ชัวร์ไหมคะเนี่ย50-50นะตอนนี้นะคะ แป๊บหนึ่งขอทำใจก่อนนะคะ โอ้โห จมูกนี่เอาไว้ไหมคะจมูกอะค่ะเอาไว้อยู่นะคะแต่ไม่ต้องกลัวนะคะคาวบอยของเราเขาฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่เขาเริ่มซ้อมค่ะ และวันนี้นะคะคนที่เท่าไหร่คะเนี่ย คนที่สองคนแรกเป็นไงคะอยู่ห้องพยาบาลเป็นลมไปแล้วค่ะ <laughs> อันล้อเล่นเนี่ย เอาล่ะในช่วงนี้คุณผู้ชายคะของจริงแล้วนะคะหายใจเข้าลึกค่ะ ถ้าพร้อมแล้วทุกท่านคะจับตาดูให้ดีค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะคาวบอยคะแหมเนื่องจากว่าดอกไม้มันดูสั้นเกินไปนะคะเดี๋ยวจะผิดจุดได้ ลองใจนะคะทดสอบความใจกล้าจริงๆแล้วเรามีดอกยาวเปลี่ยนให้ <laughs> แม่ตื่นเต้นเลยเมื่อสักครู่นี้นะคะใจไปอยู่ตะตุ่มเลย เอาละในช่วงนี้ของจริงนะคะดอกไม้ดูสั่นๆนะคะ <laughs> จะเด็ดออกอีกไหมคะ อ๋อไม่เป็นไรนะคะ พร้อมนะคะเชิญค่ะ หรือจะเปลี่ยนดีคะใช้มือดีไหมคะ ใช้ปากก็ได้นะอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ ไม่ได้กลัวนะคะไม่ได้กลัวดอกไม้อยู่ไม่นิ่งนะคะ <laughs> คาวบอยคะคุณมีตัวช่วยไหมคะ โอเค เชิญค่ะ เสียงม้านี่เชียร์เลยนะคะ ขออีกรอบค่ะ ไม่ทันค่ะขอเสียงปรบมือกับอาสาสมัครช่างเก่งของเราและการแสดงของคาวบอยขอจบลงเพียงเท่านี้สำหรับท่านใดที่สนใจของคาวบอยก็สามารถติดต่อสอบถามกับคาวบอยได้ก่อนจากนี้ไปขอเสียงปรบมือให้กำลังใจคาวบอยฟาร์มโชคชัยด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะเชิญทุกท่านร่วมทำกิจกรรมได้ตามอัธยาศัยการแสดงวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ